เด็กอะหวังว่านะ
หมวกพี่ไม่น่าแตกหรอกมั้ง
เอ๊ะมาว่ะ
อุ้ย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 
ตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยมันยิงโดนเกาะพี่ว่ะไอ้สัตว์
ตายแล้ว ตายแล้ว
เจ็บเหรอ
ยิงกูดิยิง
ไอตัวหนึ่งหนึ่งศพ
ยิงตรงหัวกูดิเออยิงตรงหัวกู มึงเห็นไหมพี่ล่ออยู่เนี่ย พี่ล่ออยู่
อยู่บนโคนหินเลย
ไม่คอเขาอ่ะ
มันยิงทะลุต้นไม้มา
อืม
เออนี่ไง
ระวังน้องระวัง
มีตัวไอ้นี่แหละ
เฮ้ยมึงต้องอ้อมคนหนึ่งนะเอ้ยมัน อ้อมตรงไหน
ตรงนี้ก็มีพี่
สีเหลืองกับสีฟ้าเหรอ
สีฟ้าพี่
ไอ้เหี้ย
น่าจะอ้อนว่ะ
กูอ้อมซ้ายไปเลยแล้วกัน
ยิงแขนผมจึกดำเลย
พี่เข้าข้างหลังนะ
ผมโดนสกาเอลชาร์จไอ้สัตว์ดอก
นี่มันโดน
ใจ
แยกกันเล่นสอง
Emperor Emperor Emperor
หรือว่า แยกคนเดียว แยกสองสอง
ก็ไม่ต้องรีบเล่นอ่ะสองสองก็ได้มากับพี่ดิโจมันก็มากับพี่ก็ได้นะ
จะไป ระวังหัวนะเอื้อฝั่งไอ้ที่บ้านพักบ้านพักบ้านพักชายหาด
อุ้ย อุ้ย บ้านพักชายหาดไอ้สัตว์
อืม
แต่ก็มันมันก็มีโอกาสไปตรงที่เราขึ้นไป มีบอท
ใครมีเก็บเสียงกรุณาช่วยเคลียร์บอทด้วยนะครับ
จัดไปน้องพี่ อืมยิงหำหำแตกเลยมึง ขอเติมกระสุนก่อนครับผม
เอ็ม พี ห้าพี่
Let's go let's go
เก็บ
ลงยิมลงยิม เฮ้ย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 เสียงอะไรวะ
เปิด
แจมเลยดิ
ไม่อยากคือ
เสียงอยู่ด้านหน้า
เฮ้ยระเบิดระเบิด
มีบอทอยู่หรือเปล่าวะ
เฮ้ยระเบิด
ด้านหน้าด้านหน้า
โอเคโอเคไปไปไป
หยิบเอ็นเลย
ทะลวงทะลวงทะลวงทะลุทะลวง
แบบนี้พี่
เจอคนละสองตัวด้านหน้าผมเลย
อู้สองตัวพี่ สองตัวหน้าพี่โอม
พี่มีระเบิดสตาร์ทนะ
งัดตาย เคาะมันไปเลย
สองตัวนะพี่ระวังอ่ะ
ไม่เห็นนะเออไม่เห็นจะเคาะให้
ไม่เห็นว่ะน้อง
มันวิ่งไปฝั่งข้างหลังอ่ะ ผมมาให้เห็นสองตัว
อุ้ยทางขวาก็มา มึงจะหายรู้
ฝั่งเนี้ย
แต่คอไหน
เขื่อนมาเหรอพี่
เออ
เอาระเบิดไปแดกไอ้น้อง
ตุ้ม
เพื่อนมันวิ่งหนีเข้าไปข้างในแล้วนะ โดนไปนัดหนึ่ง
พอ
โดนไปอีกโอ้ยเหี้ยไม่ตายเกาะหนานั่น
ยิงผม คอยหน่อยดิ ไอตัวบนหอคอยอ่ะ
หอคอย
อ๋อค่อยเหรอมันอยู่บนหรือล่างอ่ะ
ด้านบน
ไม่เห็นว่ะหอคอยอ่ะ
มันเก็บระเบิดผม
อยากแก้ปวดกันด้วยนะทุกคน
อย่ามาฝั่งนี้ดิเฮ้ย
อะไร
มันเห็นได้ไง
เอ้า เอ้า
ผมนอนเป็นงูอยู่พี่มันใช้เก็บเสียงยิงมาเลย
โอ้โหมันก็เห็นดิ
เอาสไนมันเลย
ตัวอ้อนพี่มีตัวอ้อนฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายอ่ะเราไม่เห็นกัน
เหรอ
อืม
อ้อมมาแล้วเหรอฝั่งซ้ายอ่ะ
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตัวตาย
ตายแล้วเหรอ
ตายนี่ตรงไหน
หนึ่งตัว ตัวซ้ายอ่ะ
อ๋อตัวซ้ายตายแล้วใช่ไหมโอเค
ซ้ายซ้ายอือหือ ขนาดนอนเป็นงูนะเนี่ยมันยัง ยิ
โอ้กูเห็นละ โอ้ปืนปืนกูไม่ถึงว่ะ มันอยู่ตรงสถานีวิทยุเลยอะชั้นสองอะ มันโผล่หัวมายิงอะไรเงี้ย
ผมหน้าผมตัวหนึ่ง
โอ้โห
ผมต้องย้ายจุด
อืม
ไม่มันมีใครมีปืน ปืนเคาะบ้างวะกูอยากได้ปืนเคาะมากเลยเนี่ยกูเล่นไม่ได้วะ
มีแต่สไนด์เนี่ยพี่
เออเอาสไนมาดิปืนอะไรก็ได้เนี่ย ไม่กูเล่นดิ
ปืน
พี่โจมาถึงโดนหัวหลุย
มีมุมยิงก็จะได้ช่วยกันยิง
ใช่ เดี๋ยวที่อย่างนี้มันไม่ออกมากูมีสไนแล้วมะ
เอ้ยปืนเคาะผ่าน
ผมเอาไอ้หัวห้าใส่ไว้ในเซฟเลยว่ะพี่พี่ไม่ได้เอา
เต็มหัวแตกหนึ่ง
ผมเอา
บนวิทยุแตกหนึ่ง
สวย
จ่อห้านะพี่ถ้ามันใส่หมวก
หวานเจี๊ยบเลยยูฮู
ห้าน่าจะตายนะ จ่อห้า
ใช่ อีกตัว
มีสองตัวด้านล่างตัวหนึ่ง
เออเออเออ
ไม่แน่นอนผมไม่แน่นอน
อุ้ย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 โดน
อุ้ย
หลังมา ใช่ปะ
ไม่ไม่ไอตัวข้างหน้าแหละ
มันอยู่ตรงไหนน้องน้องได้เห็นไหม
ไหน ไม่เห็นมันยิงผมก่อน
ยิงเลยน้อง
พี่ตายซะน้อง
ตายอ่ะผมว่า
เห็นไหม
ผมยิงตายแล้วหัว
ตายไม่อยู่ชั้นสองใช่ไหม
ใช่ไหม ตายนะ
อืม
สวยน้อง
เย่
วู้ฮู้เก็บลุ้นลุ้นลุ้น
เหมือนจะมันจะเคลียร์บอล
ใครยิง เอ็ม หนึ่งสี่ตายอ่ะมาเอากับผมเลยนะ
พี่ยิงตัวบนสุดตายอะ เหรอ
อืมใครใครยิง เอ็ม หนึ่งสี่ตายอ่ะมาเอากับผมอ่ะ
อ๋อเยกเยกมันยิงตัวท้ายอะ
เจ็บสอง
อูกระเป๋า
เฮ้ย
โอ้แหม
โอ้เนี่ยพี่
หมดเลย
นี่ไง
อ๋อเซตที่เองยิงอะ
หงายเป้งเม่งเลยไงล่ะ
ไอตัวเนี่ยปืนอะไรวะ
เอ เค โอ้โหหวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบ โอ้โห กูเห็นแต่ละตัวแล้วอือหือ ใครยิงเลยวะ
ถึงผมจะเปลี่ยนว่าสั่ง
นะครับ
ผมเห็นอยู่ในกระบอกในครั้งพี่
อุ้ยโอ้โหได้มาสามแสนเลยวะเนี่ย
อ้าว
เฮียเอ้ย กูเห็นละกูเห็นละกูเห็นละ
โอ้ คมไหมล่ะพี่
รู้ว่าเข้ามาก็ตาย
มันยิงคมไหมล่ะพี่ <laughs>
เออ
ยิงโคตรคมอ่ะ อาร์ พี เค มัน
กูไม่มีระเบิดอะไรอีกกูใช้ไปหมดแล้วไง
อืม ยังฝืนเล่นยากอ่ะพี่ไม่มัน คือมันเล่นได้พอได้แล้วแต่มันยังไม่ชินอ่ะ เพราะว่าปกติผมเล่น
เวกระสุนหมด
ใส่ใจโล
เฮีย อย่าลืมกดไลค์กดซับกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ